그런 선어해. 아름다워 사랑스러워. 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워. 그래 너. 심장이 터져버리는 선어.
นี่เข้ามาบ้านมาบ้านคนอื่นครับ อุ้มเอาเงินมาไปแล้วนี่ <laughs> นี่เป็นตั้งเป็น cameraman เออนี่แต่ละ นี่คือ cameraman อ่ะ แชทคนไทยหรือคนเอ่อคนต่างชาติไม่รู้นะ ไปไปดีกว่า แต่ดูเหมือนเซิร์ฟนี่จะเป็นเซิร์ฟคนไทยจริงๆนะเนี่ย ดูดิ เอ๊ะไปดีกว่า <coughs> เหมือนแถวนั้นจะมีป้ายอะไรด้วยอ่ะ warp มาดูกันดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวผมเจอคนดังเหรอ ใช่ไหม ทรงนี้ใช่เนี่ย ใช่ไหม เนี่ยเหมือนเปียบเลยอะ วันนี้ฮะ ดูดิ เฮ้ย ใช่คนที่อยู่ใน ช่องที่ชื่อว่าช่องโทนเนอร์ไนน์หรือเปล่า เฮ้ย ใช่ว่ะ น่าจะใช่ ทรงเนี้ย ใช่เลย ไป ขับรถเล่นกันดีกว่า อืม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 โอ้โหรถโคตรช้าเลย ดูจักรยานคันนั้นยังเร็วกว่าเลยอะดูดิ เออ ไปแล้วนะ เดี๋ยวปรับความเร็วก่อนแป๊บนึง ปรับความเร็วก่อนแป๊บนึง นะแป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บปรับปรับความเร็ว ฟึบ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 โอเค perfect ไป รถเร็วแค่ไหนมาดูกัน นี่อุ้ยเร็วจัดเลยอะ เนี่ยโคตรเร็วเลย เออ แล้วก็ชน ชนแต่รถนี่ไม่พังหรอกละ ไป ไปซิ่งต่อฮะ อ่าไปเลย ไปเลย ไปเลยฮะ ไป นี่นี่นี่อุ้ยมันเลี้ยวได้ด้วย แบบเลี้ยวโคตรแรงอะเมื่อกี้นี้ไม่ออก ไม่ออกนอกเส้นนะเมื่อกี้ แต่เส้นต่อไปอาจจะ เอียงตก นั่นไงว่าแล้ว